ไปอยู่กับครอบครัวใหม่อ่ะ ก็ต้องทำตัวดีๆนะรู้ไหมอ้อม แต่หนูอยากอยู่กับพี่ไอมากกว่า ไม่ได้ ครอบครัวใหม่ที่เขาอุปถัมภ์เธอไปเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยเขาใจดีมากเลยนะ ที่เธอป่วยเขาก็จะพาเธอไปรักษาที่อเมริกา ไว้เธอหายดีแล้ว เราค่อยกลับมาเจอกันนะ แต่ว่าไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น เห็นไหมเขารอเธออยู่ รีบไปได้แล้ว
ลุงสัญญานะ ว่าลุงจะดูแลอ้อมให้ดีที่สุด
ไว้หนูหายดีแล้วหนูจะรีบกลับมาหาพี่นะ ไว้พี่จะรอนะ
นี่ รู้ไว้ซะด้วยนะ ถ้าแกไม่บอกว่าจะยกมรดกให้ครอบครัวฉัน ฉันไม่มานั่งรับใช้แกแบบนี้หรอก เอ้า รีบๆกินเข้าไปซะ
ของรสจัดแบบเนี้ย หนูกินไม่ได้หรอกนะคะ หมอเขาห้ามไว้อะค่ะ
นี่แกกล้าดียังไงถึงมาเลือกกินแบบนี้ฮะ ดี ไม่กินก็ไม่ต้องกิน จะได้ไม่เปลือง งั้นแกก็รีบๆเซ็นพินัยกรรมนี่ซะ ถ้าไม่ก็อย่าหวังว่าจะมีคนหาข้าวหันน้ำให้แกกินเลย
แล้ว ทำไมพี่เฟิร์สไม่เป็นคนเอาข้าวมาให้หนูล่ะคะ
นี่แกทำให้ฉันลำบากคนเดียวไม่พอหรือไง ยังจะลากลูกชายฉันมาลำบากด้วยอีกคนนึงอะฮะ เฟิร์สอะเขาติดงานเขาไม่ว่างมาดูแลแกหรอก
ฉันขอโทษนะคะคุณหมอที่ต้องออกมาจากโรงพยาบาลแบบเนี้ย แต่ว่า ฉันมีธุระที่บ้านจริงๆนะคะ ค่ะขอโทษนะคะ
นี่พี่เฟิร์ส พี่ไม่กลัวหรือไงอะถ้าจู่ๆยายอ้อมมันกลับมา เราไม่เห็นเราแบบเนี้ย
นี่น้องเตย น้องเตยจะไปกลัวทำไมอ่ะ ป่าเนี้ยมันคงนอนเป็นผักอยู่บนเตียงนั่นแหละ ไม่เหมือนน้องเตย ทั้งสดใส แล้วก็เอาใจเก่ง ต้องไปพูดถึงมันแล้วแหละ แค่คิดอ่ะ พี่ก็สะอิดสะเอียนพอแล้ว
นี่พวกเธอ
นี่ออก ออก ออก เลิกบ้าเลยนะ แกมันก็เป็นแค่เด็กกำพร้าที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ถ้าแกไม่ได้รับมรดกมาจากลุงท็อปนะ แต่จะว่าไป ลุงท็อปนี่ก็โง่เหมือนกันนะ แทนที่จะยกมรดกให้กับญาติๆแต่กลับยกให้เด็กอย่างแกเนี่ย ไม่อย่างนั้นนะฉันไม่คบกับแกหรอกรวยซะด้วย วันๆเนี่ยก็ไม่ทำงานเอาแต่นอน
ไม่ทำงาน เอาแต่นอนเหรอ พี่เคยใส่ใจฉันบ้างไหม เคยสนใจความเป็นอยู่ของฉันบ้างไหม เคยดูแลฉันตอนป่วยไหม ที่ฉันทำงานไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าร่างกายฉันมันทรุด แล้วพี่ยังจะมาทำลายจิตใจฉันแบบนี้อีกเหรอ ฉันทนไม่ไหวหรอกนะ ทำไมฉันต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ด้วย
นี่ พูดตอนนี้แล้วมันจะได้อะไร อีกหน่อยเนี่ยแกก็ไม่อยู่แล้ว และทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ย ก็จะต้องตกเป็นของฉัน
ไม่เป็นไรนะ ออมเพื่อนรักของฉัน ถ้าเกิดว่าแกไม่อยู่บนโลกนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันจะดูแลพี่เฟิร์สเป็นอย่างดีเลย แกไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ไปกันเถอะที่รัก สันใส่สมองด้วย นี่ที่รักรู้ไหม พี่น่ะซื้อประกันชีวิตให้ไอ้อ้อมมันด้วยนะ ถ้าไอ้อ้อมมันไม่อยู่เนี่ย เราก็จะได้เงินประกันจากมันเนี่ยหลายสิบล้านเลยนะ
เฮ้ย จริงเหรอคะพี่เฟิร์ส พี่เนี่ยรอบคอบที่สุดเลยอะเก่งจังเลยที่รักของหนูอะ
พี่เฟิร์ส พี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะพี่ไม่ควรเห็นแก่ตัว พี่ไม่ควรเห็นแก่ตัว
เลิกยุ่งสักทีดิอ้อม
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส เมื่อกี้ฉันเหมือนเห็นยายอ้อมมันนั่งรถผ่านไปเลยอะ
นี่ที่รัก พูดบ้าเลยเนี่ย ไอ้อ้อมมันมาโผล่ที่นี่ได้ไง ร่างของมันเนี่ยคงอยู่ที่งานศพแล้ว แล้วก็เลิกพูดจาไร้สาระได้แล้วนะ
คุณไอซ์คะ เรื่องงานศพของคุณอ้อมอ่ะ ฉันจัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนญาติแล้วก็เพื่อนๆของคุณอ้อมก็มากันครบแล้วค่ะ
ดี จะได้เวลาแสดงละครฉากใหญ่แล้วสิ
ไม่คิดเลยนะ ที่อ้อมไม่ได้ไปงานรวมรุ่นเมื่อ2 วันก่อนอะจะเป็นเพราะแบบเนี้ย ทำไมจากกันไปเร็วจัง
น่าจะเป็นมะเร็งเนาะ น่าสงสารจังเลยอะ
ยังไง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่มางานศพภรรยาของผม ผมคิดว่าผมจะได้ใช้ชีวิตกับเธอจนแก่เฒ่า ได้มีกันและกันไปตลอด แต่ผมไม่คิดเลยว่า เธอจะจากผมไปเร็วขนาดนี้
ไม่ต้องร้องนะเฟิร์ส อ้อมอ่ะเขาไปดีแล้ว
คุณเฟิร์สคะ ฉันเป็นเจ้านายของคุณอ้อมค่ะ และนี่ก็คือเงินบำเหน็จที่คุณอ้อมได้นะคะ ฉันเสียใจด้วยจริงๆนะคะ
เงินนี้มันจะมีประโยชน์อะไรครับ ในเมื่อภรรยาผมจากไปแล้วอะ
ใครบอกว่าฉันจากไปล่ะคะ ฉันก็อยู่ที่นี่แล้วไง ที่รัก ฉันกลับมาแล้วค่ะ
เป็นไปได้ยังไงอะ ไม่มีทาง
นี่ เมื่อกี้คุณยังร้องไห้เสียใจเพราะว่าฉันจากไปอยู่เลยอะ ฉันกลับมาแล้วนี่ไงคะ ทำไมคุณไม่ดีใจล่ะ
ไม่จริงอะเป็นไปไม่ได้ นี่แกเป็นใครเนี่ย รีบบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โห ไม่เจอกันแค่2-3 วัน คุณจำภรรยาตัวเองไม่ได้แล้วเหรอคะ นี่ เตยเพื่อนรัก
อย่านะ อย่าเข้ามานะ
โห นี่เธอเองก็จำฉันไม่ได้เหรอเนี่ย
ฉันขอโทษนะอ้อมฉันขอโทษนะ อย่ามาหลอกมาหลอนฉันเลยนะ ฉันขอโทษ
นี่แกมีหลักฐานอะไรอ่ะ ที่บอกว่าแกเป็นอ้อมฮะ คนที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะจะกลับมาได้ยังไง
ใช่ อ้อมเนี่ยเขาเพิ่งเสียไป แกก็อาจจะเป็นคนหน้าคล้ายก็ได้อะ
นี่ แกมาป่วนที่นี่ทำไมฮะ แกต้องการอะไรอ่ะ
สรุปนี่คนหรือผีเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้ว
นั่นน่ะสิคะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เราเจอกันครั้งแรกในงานรวมญาติที่บ้านของพ่อเลี้ยงฉัน ลุงท็อปของคุณไงคะ จำไม่ได้เหรอ แล้วคุณก็ชวนฉันไปปีนเขา หลังจากนั้น3 เดือน คุณก็ขอฉันแต่งงาน ด้วยแหวนจากฝากระป๋อง ไม่ได้ให้สินสอดอะไรฉันด้วยซ้ำ ส่วนเรื่องงานแต่งงานเนี่ย ฉันก็เป็นคนจัดการเองทุกอย่าง เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ฉันกลับไปเอาของที่บ้าน แล้วฉันก็ได้เห็น
แกหยุดพูดจามั่วแบบนี้สักที
ฉันจำเรื่องราวทุกอย่างระหว่างเราได้หมดแล้วค่ะ
ที่รัก คุณจริงๆด้วยอ่ะ คุณกลับมาแล้วอ่ะ ไม่ว่าแกเป็นใครก็ตามเนี่ยหุบปากของแกซะ ทำไมอย่างนั้นเนี่ย ฉันเอาเรื่องแกแน่
อ้อมแกยังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วยอ่ะ แล้วทำไมแกทำแบบนี้อ่ะ มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ
ฉันก็แค่อยากจะเห็นว่าถ้าฉันไม่อยู่แล้วเนี่ย ทุกคนจะรู้สึกยังไง อ้อ แล้วก็เพื่อเป็นการฉลองที่ฉันกลับมาเนี่ย ฉันมีอะไรบางอย่างอยากให้ทุกคนดูด้วยนะ เฟิร์ส สามีที่รักของฉัน และเตย เพื่อนสนิทที่ฉันรักมากที่สุด แอบไปมีความสัมพันธ์กันในขณะที่ฉันนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
นี่พวกคุณทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
นั่นน่ะสิ ฉันไม่คิดว่าพวกคุณจะเลวขนาดนี้เลยเนี่ย หยุดดูรูปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็แกเป็นมะเร็งกำลังจะตาย แล้วจะให้ฉันทำยังไง จะให้ฉันเป็นม่ายไปตลอดชีวิตเหรอ ฉันก็แค่หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองก็แค่นั้นน่ะ
ใช่ แกกำลังจะไม่อยู่บนโลกใบนี้อยู่แล้ว แต่แกยังไม่มีลูกกับลูกชายฉันสักที แกจะดึงชีวิตลูกชายฉันให้ตกต่ำไปกับแกหรือไงฮะ
แล้วพวกคุณรู้ไหมล่ะ สาเหตุที่ฉันป่วยเนี่ยมันมาจากอะไร คงไม่ต้องถามหรอกมั้ง เพราะพวกคุณเองเนี่ยน่าจะรู้ดีกว่าใคร นี่คือหลักฐาน ว่าสาเหตุที่ฉันป่วยเนี่ย มันมาจากอะไร
นี่พี่รู้ได้ยังไงอะว่ายายอ้อมมันจะเป็นมะเร็งได้อะแถมยังซื้อประกันชีวิตที่มีผลตอบแทนสูงไว้อีก
ก็พี่แอบใส่พวกเชื้อราในนมให้ยายอ้อมมันกินทุกวันยังไงล่ะ พอกินสะสมแบบนี้นานๆเข้าอ่ะ อายุเยนั่นอ่ะ ไม่ยืนแน่ๆ
พี่นี่ฉลาดที่สุดเลยอะพี่เฟิร์ส
เท่าที่ฉันไปสืบมาเนี่ย ฉันรู้มาว่าพวกคุณอ่ะติดหนี้พนันหลายแสน คงหวังจะเอาเงินประกันชีวิตเนี่ย ไปจ่ายหนี้สินะคะ
โอ้โห พวกคุณนี่ชั่วจริงๆเลย พวกคุณนี่กล้าทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
นั่นดิ เลวจริงๆจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ
ฉันเนี่ยได้ส่งหลักฐานทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่แล้ว และตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังมาที่นี่ค่ะ
คุณเฟิร์สและคุณชา มีเจตนาทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต ส่วนคุณเตยเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ดังนั้นขอเชิญทั้ง3คนไปรับทราบข้อกล่าวหาที่โรงพักด้วยค่ะ
อ๋อ แล้วเรื่องพินัยกรรมที่ฉันเซ็นเนี่ย ถือว่าเป็นโมฆะนะคะ ฉันให้เลขาของฉันเนี่ยจัดการทุกอย่างไว้แล้ว เตรียมตัวเจอกันที่ศาลได้เลยค่ะ
ไอ้เดี๋ยวก่อน ไอ้
พี่จัดการเรื่องทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะ
หนูขอบคุณพี่มากเลยนะ
พี่ขอโทษนะ ที่พี่มาหาเราช้าเกินไปอ่ะ จนทำให้เธอต้องเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้
ไม่เลย แค่พี่กลับมาหาหนู แล้วก็ช่วยหนูขนาดเนี้ย แค่นี้ก็พอแล้ว
หลังจากนี้ พี่จะดูแลเธอเป็นอย่างดี เธอจะต้องรีบหาย อดทนนะ
แค่มีพี่อยู่ แค่นี้หนูก็มีกำลังใจแล้ว
รีบๆหายแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตกับพี่นะ
ค่ะ